สิบสอง ปีนะคะ รวมแล้วคือ สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราทีมเดอะแกนทั้งหมดเนี่ยได้นำพากันมา สาม ปีกว่าแล้วอยากจะ confirm แล้วก็ยืนยันกับทุกท่านเลยทั้งสมาชิกใหม่ แล้วก็คนกำลังที่กำลังเรียกอะไรอ่ะ มีสองทางนะคะ สองทางให้เลือกระหว่างทางซ้ายกับทางขวา แต่ไม่รู้ว่าทางไหนมันสำเร็จ อยากให้มั่นใจโฟกัสเดินทางเดียวนะคะ เดินทางเดียวกับผู้นำที่นำพาทุกท่านมา แล้ววันนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า ถ้าโบราณคือ โอ พี พี นะคะ โอ พี พี คือการเปิดโอกาสทางธุรกิจกับธุรกิจเครือข่ายแต่ละค่าย พอเรามาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีมาเป็นแบบ B Vision อีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ล่าสุดแล้วก็พวกเราวันนี้ได้เข้ามาที่ Better Business ซึ่งเป็นเรียกว่าทางเลือกธุรกิจที่ดีกว่า ถามว่าวันนี้พี่สายเองอยู่ในเครือข่ายมา สิบ กว่าปี อยากบอกกับทุกท่านว่าบางครั้งบางตอนคนเก่าๆรุ่นเก่าๆมันก็มีความรู้สึกว่าเบื่อของเก่าใช่ไหมคะ <laughs> อย่าอย่าบอก <laughs> เพราะว่าถ้าบอกว่าเบื่อของเก่าอาจมีเหตุ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่สายเองเนี่ยปัจจุบัน <laughs> อย่าหัวเราะ ปัจจุบันคืออายุจะห้าสิบปีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ธุรกิจที่เราอ่ะใฝ่ฝันแล้วอยากส่งต่อให้กับทายาทที่เป็นสายเลือดของเรา โดยเฉพาะลูกหลานเรา อันนี้คือบอกเลยว่า Happy เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์เราส่งต่อได้แน่ เพราะว่าท่านประธานนะคะ กับท่านรองเนี่ยท่านได้ก่อตั้งบริษัทมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้ววันนี้คือข้อแรกที่ตัวพี่สายเองได้ตัดสินใจพาทีมงานมาที่ Happy เอ็ม พี เอ็ม คือรุ่นลูกของท่าน อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกเรา อย่างเงี้ยค่ะ เพราะวันหนึ่งเราเองอาจจะ เหนื่อยกับธุรกิจแล้ว หรืออาจจะไม่รู้แหละว่าในบั้นปลายชีวิตทุกคนจะเป็นอะไรเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราอยาก ฝากที่สุดคือ ธุรกิจที่ต้องส่งต่อให้ลูกได้ถูกต้องไหมคะ แต่เองได้เลือกข้อนี้ แล้ววันนี้ค่ะ สามปีเต็มมันได้พิสูจน์แล้วนะคะ ลูกของสายเองจบปวส การไฟฟ้าไม่ได้ไปทำงานคุณค่ะ เออประจำเลยสักปีเดียว เราปลูกฝังเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆจนเขาสามารถเข้ามาทำงานกับเราได้ ทุกท่านคะอาจจะยาวนิดมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เมื่อวันสองสามวันที่แล้วเองเอ่อเป็นเพื่อนสะใภ้กันเขาเป็นมะเร็ง เราดูแลเข้ามาประมาณสามเดือนละตอนนี้ดีขึ้นจนค่ามะเร็งจะหมดแล้วนะคะเขาห่วงเขาห่วงหลานเขา เฮ้ยลุงก็ถามว่าลุงคือแฟนของเขาก็เป็นพี่ชายของแฟน แกไม่ให้ลูกแกไปทำงานหรอ บอกทำไมอ่ะ เผื่อวันข้างหน้านะเว้ยอนาคตเด็กอ่ะเขาก็จะต้องไปมีครอบครัว จะต้องไปนู่นนี่นั่นของเขาอย่างเงี้ยเขาบอกให้เขาไปทำงานดีกว่าไหมไปสอบการไฟฟ้าก็ได้ ไปอะไรก็ได้ คือเขาทำงานประจำกันทั้งชีวิตไงแล้วลูกเขาส่งเรียนมาเนี่ยก็ทำงานทั้งชีวิต แล้วเขาห่วงเรา คือเรารู้นะว่าเขาห่วงเรา แต่วันนี้ด้วยสายเลือดของ นักธุรกิจ Network Marketing เราไม่เคยห่วงเรื่องนี้เลยค่ะทุกคน เราบอกกับเพื่อนสาวไปว่า ขอบคุณตัวเองที่เป็นห่วงแล้วก็ฝากขอบคุณคุณลุงด้วย แต่วันนี้เราแม่งโคตรมั่นใจเลย ว่าลูกเราอะชีวิตเขาต้องดีขึ้น เพราะปัจจุบันเนี่ยแค่ค่าคอมมิชชั่นในรหัสเขาอะมันเกินกว่ารายได้ประจำของปริญญาโทแล้วอะทุกคน เออ แล้วแม่คนนี้จบแค่กศนมหกถามว่าวันนี้ความสุขที่สุดคือลูกเรามีรายได้ เหมือน ยิ่งกว่างานประจำแต่คนกบจบกศนมหกวันนี้สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนได้ร่วมสองแสนบาทต่อเดือนทุกคน เลยอยากให้ความมั่นใจทุกคนว่าวันนี้ Happy เอ็ม พี เอ็ม ที่ทุกคนฟังเนี่ยบอกเลยว่าขอแค่ส่งต่อให้ถูก เรียนเชิญมาให้ถูก ไม่ต้องบอกทุกเรื่อง เพราะเราเองก็พูดไม่ถูกนึกออกไหมคะด้วยไม่ว่าจะเป็น อยู่ระดับไหนก็แล้วกันสาเนี่ยจบแค่กศนมหกให้ไปพูดอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายไม่รู้ แต่วันนี้บริษัทจะมีเครื่องมือให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาพ พี อาร์ หรือวิดีโอโปรโมทในการเชิญคนเข้ามา เพราะนั้นเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ง่ายมากๆ แค่เราอะส่งไป แล้ววิธีการส่งวิธีการ confirm นัดทางบริษัทมีจัดให้เราอยู่แล้ว เรียนรู้กับผู้นำจึงอยากฝากทุกคนว่าวันนี้ขอให้มั่นใจสายเองเดินมา สิบห้า ปีแล้ว ไม่เคยเจอบริษัทไหนที่มีการปรับกลยุทธ์